ตอนนี้มีคนถามเข้ามาในสมาชิกกลุ่มนะครับ ว่าต้มเหงือกปลาหมอสามารถนำมา อาบนะครับลดการอักเสบของผิวได้ไหมครับ
ต้นเหงือกปลาหมอเนี่ยในหลักของแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์ของอายุรเวทอินเดียมันแก้น้ำเหลืองเสียดีมาก
ครับ
แต่หลักของการใช้สมุนไพรของคนของทางเอเชียเนี่ยไม่บอกเลยว่าให้ใช้ตัวเดียวครับถ้าผมอยากแนะนำเนี่ยถ้าอยากเอาต้นเหงือกปลาหมอมาเนี่ยมันไม่ใช่ต้มอาบเดียวนะกินยังได้เลย
ครับ อืม
นะครับแต่ผมแนะนำอย่างนี้ถ้าผมจะต้มเอาสมุนไพรเนี่ยมาอบตัวมาต้มอาบเนี่ยเอาเหงือกปลาหมอมานะฮะเอาต้นครอบเรียกครอบจักรวาลมา
ครับ สมุนไพรนะอันนี้เป็นชื่อสมุนไพร
สมุนไพรไปหาที่เจ้ากงเป๋อได้นะครับมีจำหน่ายอยู่เหงือกปลาหมอ ครอบจักรวาล
อืม
ว่านนางคำนะครับว่านเปาะหอม
อืม
นะครับ4ตัวแล้วนะตะไคร้ใบมะกรูดขิงข่าพวกเนี้ยเราเอามาต้มมาอาบเนี่ย
อืม ครับ
มันแก้น้ำเหลืองเสียหรือเราจะใส่ดอกไม้เข้าไปนิดหน่อยให้มันหอมมันก็จะทำให้มันหอมยิ่งขึ้น
ครับ อืม
การอบสมุนไพรเนี่ยมันเป็นเทคนิคของแพทย์อายุรเวชทั้งหมดเลยการอบสมุนไพรเนี่ยมันไปกระตุ้นอะไรฮะ ขับของเสีย ตามจุดต่างๆที่น้ำเหลืองมันไปพักอยู่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยแล้วก็ขับของเสียทางผิวหนังดีมาก
อืมอืมอืม อืม
วิธีการนะฮะ
อ่ะ
อบสมุนไพรผมเคยแจกเรื่อง
เคยแจกชุดสมุนไพร
สมุนไพรให้อบไปแล้วแต่ท่านรอไม่ได้เนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะ ไปหาเลยฮะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด4ตัวง่ายๆแล้ว เราก็ไปหาเลยครับเหงือกปลาหมอมานะครับ
อืม
ครอบจักรวาล ว่านนางคำว่านเปาะหอมเอาแค่นี้พอ
ถ้าไม่มีอ่ะถ้ามีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ก็ใช้ได้แล้วครับ หาไม่ยาก
หาไม่ยากนะโน
หาไม่ยากขิงข่าตะไคร้ก็ช่วยได้ละก็ขับของเสียออกจากร่างกายละ
อืม
คือมันเป็นเทคนิคของแพทย์แผนไทยคือคุณอบต้มแล้วก็เอาไอ้น้ำอบเข้าไปในตัวคุณคุณได้กลิ่นหอมกลิ่นหอมมันเป็นเขาเรียกว่าอโรมาเทอราปีนะครับมันทำให้การเบิกบานของสมองการต่อมรับรู้อะไรต่างๆดีขึ้น
อืม ครับ
ความร้อนเข้าไปเนี่ยมันผลักของเสีย ออกจากน้ำเหลืองออกจากผิวหนังเหงื่อยิ่งออกยิ่งดีแต่เทคนิคก็คือระหว่างนั้นเนี่ย
ครับ ครับ อืม
คุณต้องจิบน้ำอยู่บ่อยๆเพราะว่าคุณเสียเหงื่อคุณต้องจิบน้ำบ่อยๆถ้าใช้วิธีการอย่างเงี้ยก็จะช่วยเกี่ยวกับผู้ป่วยเป็นสะเก็ดเงินได้ดีมาก
ครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ
ไปใช้เลยครับอันนี้ผมแนะนำนะต้องเอาไปใช้เลยนะครับ
ครับ ครับผม